เรื่องของหนี้ครัวเรือนเรื่องปัญหาหนี้ที่สะสมอยู่ในระบบอาจารย์มองยังไงบ้างคะ
การแก้ปัญหาเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือต้องลดภาระในการชำระหนี้ การลดดอกเบี้ยลงมาก็จะช่วยนะทำให้ภาระในการชำระหนี้ต่อเดือนมันลดลง แนวทางการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนนั้นเนี่ยทางทีมเศรษฐกิจของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับได้เคยเสนอไว้แล้วเนี่ยว่าต้องแก้โดยการให้กองทุนเพื่อการฟื้นฟูเนี่ยเข้ามามีบทบาทนะครับเอาเงินเนี่ยที่ระบบเนี่ยปกติมีการ จ่ายให้กับกองทุนฟื้นฟูเนี่ยเอามาใช้ครึ่งหนึ่งนะครับแล้วให้เวลาสักประมาณ5ปี การแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนเนี่ยไม่ใช่แก้โดยการ บอกตอนนี้ผ่อนหนี้น้อยๆแล้วค่อยไปผ่อนหนี้มากๆในอนาคต ต้องออกมาในลักษณะแฮร์คัตไปเลย
ค่ะ
ตรงนี้จะต้องทำโดยใช้เงินตรงนี้นะฮะที่ประหยัดมาจากกองทุนฟื้นฟูเอามา haircut การจะไปดำเนินนโยบายอื่นเนี่ยนะฮะเช่นกรณีแจกเงินนะฮะ
ค่ะ
เพื่อที่ให้ประชาชนเนี่ยเอามา
เพิ่มกำลังซื้อ
เพิ่มกำลังซื้ออันนั้นเนี่ยผมคิดว่าควรจะเป็นรายการหลัก เพราะว่าไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันได้ผลแค่ชั่วคราว ส่วนการช่วยเหลือของรัฐนั้นเนี่ยนะครับนะฮะถ้าหากว่าเข้าไปช่วยเหลือในเรื่องของการดูแลค่าใช้จ่ายนะฮะของประชาชนเนี่ยผม คิดว่าจะช่วยได้มาก
เราเห็นโอกาสที่อาจจะเป็น S curve ใหม่นะคะทั้งส่วนที่เป็นโซล่าแล้วก็เป็น EV ด้วยนะคะดูเป็นทิศทางที่จะไปกับเมกะเทรนด์ของโลกด้วยนะคะแต่คือถ้ากลับมาดูนะคะสิ่งที่เป็นความพร้อมนะคะในแง่ของโครงสร้างพื้นฐานเรามีความพร้อมไหมคะที่จะรับกับอุตสาหกรรมเหล่านี้ทั้งโซล่าทั้ง EV ด้วยก็ตามค่ะอาจารย์
ผมคิดว่าความพร้อมในแง่ของไอ้โครงสร้างพื้นฐานมันมี
ค่ะ
นะแต่ว่าอย่างเวลาเนี้ยนะที่เขาพูดถึงบอกว่าเราจะ พยายามจะดึง ในเรื่องของ ธุรกิจไฮเทคบางอย่าง
ค่ะ
แต่ไปเน้นในเรื่องของ Data Center
ค่ะ
Data Center เนี่ยถ้าใครเคยไปดูนะฮะ คลิปนะฮะเราจะเห็นเลยว่า มันเป็น เหมือนกับเป็นโรงงานและข้างในมันก็มีตัวคอมพิวเตอร์นี่ต่อกันเป็นแถวแถวแถว ไม่ค่อยมีคนทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ย Data Center ที่เข้ามาเนี่ยแล้วมาตั้งอยู่ในประเทศไทยเนี่ยการจ้างงานก็จะไม่มาก
อืม
แล้วการจ้างงานเนี่ยเนื่องจากมันใช้คนที่มีความรู้สูงมันอาจจะต้อง
ค่ะ
import ด้วยซ้ำนะแต่ import ก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าปัญหาสำคัญคือมันจะกินไฟเยอะ นะแล้วมีคนเนี่ยนะฮะมาคำนวณบอกว่า ในเรื่องของการทำ Data Center ถ้ามีการใช้ AI เนี่ยประกอบด้วยเนี่ยการกินไฟฟ้าจะสูงมากเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราอาจจะต้องเริ่มคิดแนวทางนะว่าเราหาทางที่จะ ชวนคนที่จะมาลงทุนเนี่ยนะครับแทนที่จะตั้ง center อยู่ในกรุงเทพเนี่ย
ค่ะ
ไปตั้งแถวหนองคายดีกว่าไหมนะครับมันจะได้ใช้ไฟเนี่ยที่ผลิตจากลาวเนี่ยนะครับแล้วก็เข้ามาแล้วค่อยเดินสาย Data เนี่ยนะฮะเข้ามาเนี่ยจากตรงนั้นเนี่ยแล้วก็ค่อยมากระจายเข้าไปใช้นะ หรืออย่างเวลาเนี่ยลาวเนี่ยทางภาคลาวใต้เนี่ยนะมันมีที่ราบสูง ซึ่งเขาเหมาะเลยที่เขาจะติดกังหันลมเนี่ยนะเพื่อที่จะผลิตไฟแล้วพอกังหันลมติดไฟผลิตไฟตรงนั้นแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่าพอตกกลางคืนแล้วเนี่ยไฟไม่มีนะเพราะว่ากลางคืนมันก็ยังมีลมอยู่เนี่ยตรงนี้นะฮะเป็นสิ่งที่เราจะอาจจะต้องเริ่มคิดนะวางแผนในการที่จะทำอะไรเนี่ยนะครับที่จะเชื่อมโยงเนี่ยนะครับในแง่ของการใช้ไฟกับประเทศเพื่อนบ้านมากขึ้นที่ผ่านมาเนี่ย มันจะมีคนกังวลว่าเอ๊ะถ้าเราไปพึ่งไฟ จากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะฮะพลังงาน จากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย
ค่ะ
มันจะทำให้เราเนี่ยตกอยู่ในฐานะเสี่ยง
อืม
ถ้าเกิดเราทะเลาะกับเขาแล้วเขาไม่ส่งเราก็จะแย่
เกิดไม่มั่นคงด้านพลังงานขึ้นมา
แต่ตรงนี้ไม่นะเพราะว่าเรากำลังจะเอาไปใช้เนี่ยสำหรับเฉพาะ ของ เป็นศูนย์กลางของบริษัทต่างชาตินะ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ไม่ใช่ว่าเรามาใช้สำหรับภายในประเทศของเราเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้นะฮะเหมือนกับเป็นการจัดทำ ขบวนการในการที่จะใช้ไฟฟ้าเนี่ยจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยซึ่งมัน เป็นการเฉพาะกิจไอ้ตรงนี้น่าคิดอยู่
ค่ะนอกเหนือจากเรื่องของการสร้างอุตสาหกรรมใหม่ที่เป็น S curve นะคะอยากจะชวนอาจารย์ธีระชัยมามองสิ่งที่อาจจะเป็นปัจจัยพื้นฐานเดิมที่เราอาจจะมีปัญหาเชิงโครงสร้างอยู่นะคะส่วนนี้ควรจะแก้ไขยังไงนะคะส่วนแรกเนี่ยเป็นสิ่งที่เราพูดกันอยู่บ่อยในช่วงนี้หนี้ครัวเรือนนะคะกำลังซื้อ ความสามารถในการจับจ่ายใช้สอยนะคะคือยังดูเป็นสิ่งที่คนไทยติดขัดเป็นปัญหาอยู่มากซึ่งมันก็จะกระทบไปถึงเรื่องของการเติบโตของ GDP แล้วก็เป็นประเด็นเชิงสังคมต่อไปด้วยนะคะเรื่องของหนี้ครัวเรือนเรื่องปัญหาหนี้ที่สะสมอยู่ในระบบอาจารย์มองยังไงบ้างคะ
เมื่อกี้ที่เราคุยกันเนี่ยมันเป็นการ หาตั้งโจทย์ว่าเรา
ค่ะ
จะมองหา competitiveness นะความสามารถในการแข่งขันของเราเนี่ยจากที่เดิมมันมีแล้วมันหายไปแล้วเราจะหามันกลับมาใหม่เนี่ยได้อย่างไรไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นขบวนการทำงานในระยะกลางระยะยาวนะ
ค่ะ ค่ะ
ลงทุนวันนี้ทำวันนี้เนี่ยกว่าจะเกิดผลมันจะใช้เวลาแต่ว่าในระหว่างนี้อย่างที่คุณกีตาร์พูดเนี่ยมันมีปัญหาระยะสั้นเนี่ยที่จะต้องเริ่มดูตั้งแต่วันนี้เนี่ยหลายเรื่องด้วยกัน เรื่องแรกคือเรื่องหนี้ครัวเรือนนะเรื่องที่สองเนี่ยคือในเรื่องของ access คือการที่ทำอย่างไรเนี่ยจะให้ เอกชนเนี่ยมีเข้าถึงนะครับเงินทุนเนี่ยในระบบเนี่ยได้มากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นหนี้ครัวเรือนนั้นเนี่ยนะครับเวลานี้ก็
ค่ะ
เมื่อวานเนี่ยมีการประชุม คณะ อะไรรัฐมนตรีเศรษฐกิจเนี่ยนะฮะ ท่านนายกก็มีการมอบนะครับให้มีการศึกษาที่จะมีการแก้ปัญหาเกี่ยวกับหนี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยแนวทางการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนนั้นเนี่ย ทางทีมเศรษฐกิจของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับได้เคยเสนอไว้แล้วเนี่ยว่า ต้องแก้โดยการให้กองทุนเพื่อการฟื้นฟูเนี่ยเข้ามามีบทบาทนะครับเอาเงินเนี่ยที่ระบบเนี่ยปกติมีการ จ่ายให้กับกองทุนฟื้นฟูเนี่ยเอามาใช้ครึ่งหนึ่งนะครับแล้วกินให้เวลาสักประมาณ5ปี แล้วตั้งเงื่อนไขว่าแบงค์เนี่ยที่จะมาใช้ตรงนี้นะครับ การแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนเนี่ยไม่ใช่แก้โดยการ บอกตอนนี้ผ่อนหนี้น้อยๆแล้วค่อยไปผ่อนหนี้มากๆในอนาคตนะต้องออกมาในลักษณะ haircut ไปเลย
ค่ะ
คือมีหนี้อยู่100แล้วเราดูแล้วเนี่ยลูกหนี้รายเนี่ยชำระหนี้ได้อย่างเต็มที่เลยเนี่ยก็คือ 60 40ต้องตัดหนี้ไปเลย
ค่ะ อืม
นะฮะที่เขาเรียกตัดผมนะฮะ haircut นะฮะตรงนี้จะต้องทำโดยใช้เงินตรงนี้นะฮะที่ประหยัดมาจากกองทุนฟื้นฟูเอามา
ค่ะ
haircut แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือจะต้องเอากำไรสะสมเนี่ยนะครับจากแบงก์เนี่ยเข้ามาด้วยแล้วรวมทั้งถ้าแบงก์ไหนเนี่ยเข้าไปในโครงการนี้นะครับ กระบวนการในการบังคับคดีหนี้ที่มีการฟ้องไว้แล้วอะไรเนี่ยก็ควรจะต้องมีการผ่อนปรนตรงนั้นเนี่ยเป็นข้อเสนอของเราเนี่ยแล้วเราหวังว่ารัฐบาลจะเอาไปคิดเอาไปใช้นะครับประการหนึ่งอีกประการหนึ่งนั้นเนี่ยเวลานี้คือมันมีปัญหาว่าทำอย่างไรเนี่ยนะฮะจะให้ แบงก์ชาติเนี่ยมีการลดดอกเบี้ย แบงก์ชาติก็บอกว่ากลัวว่าเดี๋ยวลดดอกเบี้ยแล้วคนจะไปกู้
ค่ะ
เพื่อจะเอาไปเพิ่มไอ้หนี้ครัวเรือนเข้าไปอีกเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยนะครับแบงก์ชาติมีกฎกติกาเนี่ยนะครับอยู่ในมือเนี่ยในการที่จะ ทำให้แบงก์เนี่ยที่จะปล่อยสินเชื่อเพิ่มสินเชื่อใหม่สำหรับหนี้ครัวเรือนเนี่ยจะต้องทำอย่างระมัดระวังมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ออกมาเลยบอกว่าสัดส่วน เงินลงทุน ต่อสินทรัพย์เสี่ยงที่ในส่วนที่เป็นการปล่อยหนี้ครัวเรือนรายใหม่เนี่ยจะต้องคิดสัดส่วนที่สูงขึ้นเลยล่ะจนกระทั่งแบงก์จะต้องคิดหนักเลยนะครับในการที่จะไป คือต้องมีทุนเอาทุนมาใช้เพื่อจะรองรับการปล่อยสินเชื่อใหม่ให้มากขึ้นหรือไม่ก็อาจจะบอกว่าลักษณะของการปล่อยหนี้ครัวเรือนรายใหม่เนี่ยนะครับในช่วงนี้จะต้องเน้นมีหลักประกันไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะชะลอนะครับการปล่อยหนี้ใหม่แต่ว่าเน้นการเคลียร์แก้ปัญหาหนี้เก่าเสียก่อนอย่างนี้เป็นต้น แต่นี่ในแง่ของการเข้าถึงเนี่ย ทีมเศรษฐกิจของพรรคพลังประชารัฐก็เคยเสนอไว้นะครับว่า ให้บสย.ค้ำประกันหนี้นะครับในสัดส่วนที่สูงขึ้นเนี่ยเป็นการชั่วคราวเป็นกรณีพิเศษเนี่ย อาจจะสูงถึง 60-70 อาจจะ 80% เลยเนี่ยนะครับแต่ว่าต้องเป็นการกู้โดย SME แล้วเป็นการกู้ไม่ใช่ SME ตั้งใหม่นะ
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้มันหลบง่าย SME เก่าเนี่ยนะครับไม่มีปัญญาในการชำระหนี้เนี่ยแล้วทำยังไงก็ไปตั้งบริษัทใหม่แล้วมากู้อย่างนั้นเนี่ยไม่ถูกแต่ว่าลักษณะของการให้กู้อันนี้หมายความว่าเป็นการกู้ในโครงการที่พิจารณาแล้วเนี่ยเข้าท่าเช่นมีนวัตกรรมนะครับหรือมีแนว ในการแข่งขันที่มันชัดเจนเลยเนี่ยแล้วแบงก์เองเนี่ยพร้อมจะรับความเสี่ยงสำหรับลูกหนี้เฉพาะรายเนี่ยนะครับ20 หรือ 30% ที่เหลือเนี่ยรัฐเข้าไปค้ำประกันความเสี่ยงส่วนที่เหลืออย่างนี้เป็นต้นนะแล้วก็รวมทั้งผมคิดว่าควรจะกระตุ้นเนี่ยให้คนหนุ่มคนสาวของเราเนี่ย มีการคิดอ่านที่จะมีการตั้งธุรกิจใหม่ของเขาเนี่ยนะครับและเราทำสิ่งที่เราเรียกว่า Startup Fund
ค่ะ
นะฮะ โดยรัฐเนี่ยอาจจะจัดกองทุนขึ้นมาสักกองหนึ่งนะฮะแล้วเข้าไปร่วมในการถือหุ้นเนี่ยในลักษณะที่เป็น venture capital คือร่วมเข้าไปเสี่ยงด้วยเนี่ยนะฮะ แต่ว่าเพื่อไม่ให้ถูกหลอกเนี่ยก็หมายความว่าคนที่จะพิจารณาไอ้โครงการเนี่ยว่าผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่เขามีความรู้ความชำนาญในด้านนี้โดยเฉพาะเลยเช่นสมาคมธนาคารไทยตลาดหลักทรัพย์อะไรต่างๆเนี่ยคิดแล้วทางโน้นก็ควรจะต้องเข้ามาร่วมในการลงทุนด้วยนะครับลักษณะอย่างเนี้ยเพื่อที่จะผลักดันให้มันเกิดธุรกิจสตาร์ทอัพในเมืองไทยเนี่ยให้มันมากขึ้นกว่าเดิม
ค่ะแล้วส่วนที่ประชาชนที่อาจจะเจอกับปัญหาเรื่องของหนี้ที่สูงอยู่แล้วจนไม่สามารถที่จะขยับ ไปทำอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอีกได้เนี่ยส่วนนั้นควรที่จะแก้ไขปัญหายังไงคะ
ในส่วนของประชาชน ที่เป็นหนี้นะฮะขณะนี้นะฮะมัน
ค่ะ
ก็อย่างที่ว่าการแก้ปัญหาเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือต้องลดภาระในการชำระหนี้ การลดดอกเบี้ยลงมาก็จะช่วยนะฮะทำให้ภาระในการชำระหนี้ต่อเดือนมันลดลง ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเรามีโปรแกรมในการที่จะลดยอดหนี้นะในการที่จะเป็นหนี้มันก็จะเบาลงนะในส่วนนั้น ไอ้ความ การจะไปดำเนินนโยบายอื่นเนี่ยนะฮะ อย่างเช่นกรณีแจกเงินนะฮะ
ค่ะ
เพื่อที่ให้ประชาชนเนี่ยเอามา
เพิ่มกำลังซื้อ
เพิ่มกำลังซื้ออันนั้นเนี่ยผมคิดว่าควรจะเป็นรายการหลัง เพราะว่าไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันได้ผลแค่ชั่วคราวนะในส่วนนี้นะครับ ในแง่ของประชาชนเนี่ย ควรจะต้อง เรียกว่า เข้าใจนะฮะว่าลักษณะของการ ครองตัวในขณะนี้นะฮะจะต้องระมัดระวังแล้วก็จะต้องประหยัดนะฮะเต็มที่เท่าที่จะสามารถทำได้ ส่วนการช่วยเหลือของรัฐนั้นเนี่ยนะครับแทนที่จะแจกเงินเนี่ยโดยตรงเข้าไปเนี่ยให้แก่ประชาชนเนี่ยนะฮะถ้าหากว่าเข้าไปช่วยเหลือในเรื่องของการดูแลค่าใช้จ่ายนะฮะของประชาชนเนี่ยผมคิดว่าจะช่วยได้มาก วิธีลด รายจ่ายนะฮะ ค่าครองชีพเนี่ยที่จะได้ผลอย่างมากประการหนึ่งเลย
ค่ะ
คือต้องเข้าไปรื้อโครงสร้างธุรกิจพลังงาน นะ ที่เวลานี้มันกลายเป็นว่ามันเกิดกำไรนะ เป็นพิเศษเนี่ยกับธุรกิจน้ำมันนะโรงกลั่นน้ำมันนะฮะซึ่งพอมันไปกับสภาวะในต่างประเทศเนี่ยพอเวลา ราคาตลาดสูงขึ้น อัตราค่าการกลั่นน้ำมันในต่างประเทศสูงขึ้นคนไทยก็ต้องจ่ายราคาน้ำมันเนี่ยแพงขึ้นไปด้วยในเรื่องของก๊าซหุงต้มอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยมันต้องจัดลำดับในการใช้สิทธิในการใช้ก๊าซเนี่ยจากอ่าวไทยเนี่ยนะครับขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะให้มันลดภาระให้แก่ประชาชน ในเรื่องของ กองทุนน้ำมันซึ่งเวลานี้กลายเป็นว่าไปเก็บเงินเนี่ยนะฮะจากคนที่ใช้
ค่ะ
น้ำมันเนี่ยนะครับเพื่อเอามาชดเชยให้กับคนที่ใช้ก๊าซหุงต้มอย่างเงี้ยตรงนี้มันไม่จำเป็นมันยกเลิกได้นะฮะแต่ว่าเราก็ต้องยกเลิกการไปอ้างอิง บังคับให้ประชาชนเนี่ยต้องจ่าย ราคาก๊าซหุงต้มเนี่ยนะครับเท่ากับราคาก๊าซในซาอุดิอาระเบีย และรวมทั้งในเรื่องของราคาค่าไฟฟ้าที่พูดถึงเมื่อกี้
ค่ะ
ถ้าประชาชนเนี่ยนะครับมีการส่งเสริมให้เขามีการติด solar rooftop มากขึ้น มีการ ทำ solar farm ในระดับชุมชนมากขึ้นนั่นเนี่ยมันก็จะเป็นรายได้เนี่ยของเขาเนี่ยที่จะเข้ามาได้ส่วนหนึ่ง อีกประการหนึ่งในแง่ของ การดูแล สุขภาพ ของคนในชนบทเนี่ยนะ
ค่ะ
รวมทั้งคนสูงอายุนะ คือดูแลทั้งในแง่ของผู้ป่วยติดเตียง แล้วก็ ผู้สูงอายุซึ่งนับวันมันจะมีมากขึ้นเรื่อยๆนั้นเนี่ย บทบาท ของรัฐเนี่ยในการที่จะใช้อสม.นะฮะ ที่จะทำงานนี้เนี่ยควรจะต้องมีการเน้นมากขึ้นเนี่ยโดยการยกระดับนะฮะความรู้ความชำนาญนะฮะของอสม.เนี่ยในการที่จะเข้าไปดูแลในเรื่องนี้เนี่ยมากขึ้นก็หมายความว่ารัฐใช้จ่าย นะฮะแต่ว่ามันแทนที่จะไปแจกเงิน
ค่ะ
แบบ Digital Wallet เนี่ยนะฮะให้รัฐเนี่ยเอาเงินจำนวนเท่ากันเนี่ยนะครับมาแล้วมายกระดับอสม.อย่างเงี้ยนะครับผมว่ามันน่าจะเป็นวิธีการที่ถูกต้องมากกว่า
ค่ะส่วนหนึ่งที่ถูกมองกันนะคะก็คือเรื่องของสวัสดิการนะคะคือสำหรับคนไทย ที่อาจจะมีค่าใช้จ่ายหลายอย่างนะคะเรื่องของการดูแลสุขภาพเรื่องของการศึกษานะคะก็เป็นการตั้งคำถามขึ้นมาว่าถ้ารัฐบาลมีสวัสดิการที่ดีเพียงพอนะคะครอบคลุมดูแลหลายๆส่วนที่จำเป็นของชีวิตประชาชนก็จะบรรเทาเรื่องของค่าใช้จ่ายลงไปได้มากส่วนนั้นก็จะไปช่วยเรื่องของหนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะสวัสดิการของประเทศไทยเพียงพอไหมคะอาจารย์หรือเราต้องทำอะไรเพิ่มไหมและเรามีงบประมาณในการจะทำหรือเปล่า
ในแง่สวัสดิการนี่มันเป็นปัญหาใหญ่เลยนะเพราะว่า
ค่ะ
ถามว่าสวัสดิการถ้าจะให้ดีมันต้องใช้เงิน แล้วถามว่าเอาเงินมาจากไหน
ค่ะ
ถ้าประเทศเนี่ยอาศัยทำสวัสดิการโดยการเพิ่มหนี้ รัฐบาลเป็นหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพื่อจะเอามาทำสวัสดิการเนี่ยนะ อาการมันก็จะเป็นแบบสหรัฐ ซึ่งเขาทำได้ประเทศเดียวเพราะว่าดอลลาร์เนี่ยมันเป็นเงินสกุลของโลกนะ
ค่ะ
ประเทศอื่นเนี่ยนะครับพอไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าภาระ ตรงนี้มันจะหนัก อันนี้พอเป็นภาระหนักนั้นเนี่ยนะฮะมันก็ต้องถามว่าเราพร้อมที่เราจะเก็บภาษี นะฮะจากคนที่มีฐานะดีกว่าเนี่ยเพื่อที่จะเอา มาใช้หรือเปล่านะ กรณีอย่างผมยกตัวอย่างอย่าง ประเทศในสแกนดิเนเวียเนี่ยนะ อัตราภาษีสูงสุดของเขาเนี่ย ขึ้นไป 60-70% เลยนะ ซึ่งบอกฟังแล้วทุกคนบอกอ้าวอย่างนี้ทำงานไปทำไมนะ
ค่ะ
ทำงานได้เงินมา100ต้องจ่ายให้กับรัฐเนี่ยนะครับ
ค่ะ
60-70% แต่อันนั้นคือระดับเขาเรียกบันไดขั้น top นะ อีกประการหนึ่งเนี่ยอย่างเช่น อัตราภาษีมูลค่าเพิ่มนะ ของเราอะไรเนี่ย ตามหลักควรจะเก็บ10แต่เราเก็บจริงเนี่ยแค่7เนี่ย หลายประเทศส่วนใหญ่ในยุโรปเนี่ยนะเก็บ25 27ก็มีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้ ถ้าเราจะเน้นในแง่ของสวัสดิการเนี่ยเราต้องมารื้อ ตั้งคำถามตัวเองก่อนนะว่าในส่วนของการเก็บรายได้ของเราเนี่ยเราจะเก็บได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร เก็บมากแล้วก็ให้สวัสดิการมากเนี่ย มันก็จะเกิดปัญหาจะมีข้อวิจารณ์นะฮะสำหรับ บางคนก็บอกว่า เก็บจากผมน้อยนะให้ผมมีเงินเหลือไว้เนี่ยแล้วเวลาผมป่วยหรือผมมีปัญหาผมไปเลือกนะฮะในการที่จะเลือก
ค่ะ
ที่จะดูแลตัวเองรักษาอะไรต่างๆเนี่ยได้น่าจะดีกว่ามันก็จะมีข้อถกเถียงกันตรงนี้นะส่วนหนึ่งเนี่ยเราจำเป็นจะต้องให้สวัสดิการขั้นต่ำ นะแต่ว่าการที่จะให้สวัสดิการจนมากเกินไปเนี่ยนะ หนึ่งมันก็จะทำให้ขาดการเลือกคือการเขาเรียกไม่มี choice
ค่ะ
นะฮะอีกประการหนึ่งก็อย่างที่ว่ามันเป็นภาระต่อภาษีค่อนข้างจะเยอะซึ่งพอภาระภาษีเยอะเนี่ยเงินที่จะ เหลือสำหรับมาเอามาลงทุนมันก็จะน้อยลงไป ในส่วนนี้นะฮะมันอยู่ที่ความพอดีนะฮะสวัสดิการไม่มีเลยก็ไม่ได้มีมากเกินไปมันก็เรายังเกินฐานะมันก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ค่ะ ตอนนี้เรามีมากไปหรือมีน้อยไปคะ
ผมเชื่อว่ายังกำลังพอได้อยู่กำลังใช้ได้อยู่นะฮะอย่างกรณีของการรักษาพยาบาลเนี่ยเรา คือเราไม่ได้ให้สิทธิ์
ค่ะ
แล้วกินเข้ามาในงบประมาณอัตโนมัติเราตั้งออกมาเป็นก้อนต่างหากและภายในก้อนนั้นนะคุณต้องไปบริหารจัดการให้ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมองในแง่นี้ก็ต้องยอมรับว่า เรียกว่าความหรูหรานะฮะของการให้บริการเนี่ย
ค่ะ
ในฝั่ง ของทั่วไปเนี่ยมันก็จะไม่ดีเท่ากับโรงพยาบาลเอกชนนะฮะ
ค่ะ
ในส่วนนั้นเนี่ย มันอันเนี้ยมันเป็นการ balance นะ ในฝั่งโรงพยาบาลเอกชน นอกจาก เตรียมไว้สำหรับให้เป็นทางเลือกสำหรับคนที่มีสตางค์มากกว่าแล้วเนี่ยยังเอาไว้ใช้เป็นเครื่องมือในการหากินได้ด้วยนะโดยการเวลานี้ถ้าเราไปดูโรงพยาบาลเอกชนใหญ่ๆเนี่ยนะหลายโรงเนี่ยเขาจะเป็นศูนย์รับนักไอ้เนี่ยฮะคนไข้เนี่ย
ค่ะ
จากต่างประเทศเนี่ยเยอะมากนะ สมัยก่อนเนี่ยมันจะมาจากตะวันออกกลางเยอะ นะแล้วพอมาแล้วเนี่ยไม่ใช่เฉพาะโรงพยาบาลเนี่ย รวยไปด้วยนะ ไอ้ร่ำรวยอย่างเดียวนะแต่ว่าคอนโดข้างๆนะฮะโรงพยาบาลใกล้ๆเนี่ยก็ร่ำรวยไปด้วยร้านอาหารใกล้ๆข้างๆอะไรมันก็ดีไปด้วยพักหลังเนี่ยไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของตะวันออกกลางแล้วมาจากเอเชียเองเนี่ยก็เยอะนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ผมเพิ่งเดินทางไปที่ จังหวัดนราธิวาสเนี่ย อำเภอสุไหงโกลกก็ปรากฏว่า แพทย์ไทยเนี่ยเป็นที่นิยมนะและจนกระทั่งคนมาเลเซียก็ข้ามเข้ามานะฮะเพื่อที่จะมารักษาพยาบาลเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะต้องจัดขบวนการตรงนี้นะฮะเพื่อจะให้มีแบ่งออกมาเป็น2ตลาด
ค่ะ อืม ค่ะ
ตลาดหนึ่งเนี่ยเพื่อที่จะเอาไว้ขายเนี่ยเป็นเหมือนกับการส่งออก
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าตลาดหนึ่งเนี่ยก็คือเอาไว้เพื่อจะดูแล คนของเราเองภายใน จะไปหวังว่า มาตรฐานจะเท่ากัน
อืม
นะในทาง ความหรูหราอะไรเนี่ยคงทำไม่ได้
ค่ะแต่ว่าก็สามารถที่จะให้คนไทยเข้าถึงได้ใช่ไหมคะเพราะว่าคือบางทีก็มีเสียงจากคนไทยนะคะบอกว่าเราอยู่ในประเทศที่มีธุรกิจ healthcare ธุรกิจบริการทางการแพทย์ที่ดีที่สุดเป็นอันดับท็อปของโลกแต่ว่า ความสามารถในการรักษาพยาบาลของประชาชนคนทั่วไปหรือว่าการเข้าถึงการรักษาที่ดีการแพทย์ที่ดีที่เป็นสวัสดิการพื้นฐานเนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์แบบ
มันต้องไปคู่กันอย่างที่ผมว่านะฮะว่าเรามี บริการเรียกว่าปฐมภูมิพื้นฐานเนี่ยสำหรับคนทั่วไป
ค่ะ
ไอ้ต้องทำตรงนั้นให้สะดวก เวลานี้ที่แนวคิดก็คือว่าต้องพัฒนาอสมเนี่ย
ค่ะ
ให้เขาสามารถจะเปลี่ยน อะไรฮะที่เป็นอะไรสายปัสสาวะนะฮะหรือ ทำอะไรต่างๆเนี่ยที่เป็นลักษณะเหมือนกับการถ่ายเลือดหรือการทำอะไรเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าไปทำที่บ้านเนี่ยนะได้ระดับหนึ่งเลยนะแล้วก็ระหว่างที่อยู่ที่บ้านนั้นเนี่ยเรามี telemedicine เนี่ยนะที่เขาคุยปัญหาของคนที่อยู่บ้านนั้นเนี่ยนะครับกับทาง หมอเนี่ยในโรงพยาบาลใกล้เคียงเนี่ยได้เลย คือทำอย่างนั้นเนี่ยคือทำให้บริการมันกว้างขวางแต่ต้นทุนต่ำสุดเท่าที่เราจะทำได้ แต่นี้ในส่วนของคนที่จำเป็นจะต้องเข้ามาโรงพยาบาลเนี่ยนะมันก็ต้องจัดให้มีกระบวนการในการดูแลแต่อย่างที่ผมเรียนเนี่ยนะมันยังไงมันก็ต้องแบ่งออกเป็น2ตลาด
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วตลาดหนึ่งเนี่ยที่เราสามารถทำได้เวลานี้คือตลาดที่จะ ทำเรื่องของการรักษาพยาบาล healthcare เนี่ย
ค่ะ
เป็นแนวการส่งออกเป็นการดึงเงินเข้าประเทศไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันจะต้องเป็นอีกระดับหนึ่งเนี่ยซึ่ง การให้บริการก็จะเป็นในลักษณะที่หรูหรากว่านะ ประสบการณ์ที่จะพอใจนะค่อนไปโรงพยาบาลค่อนไปในคล้ายโรงแรมเนี่ยมากกว่า แต่ว่าราคาก็จะสูงกว่าแล้วก็เป็นการดึงเงินเข้าในประเทศนี่นะครับ อย่างดี
ค่ะส่วนอีกจุดหนึ่งนะคะนอกเหนือจากเรื่องของหนี้ของประชาชนนะคะที่อาจารย์ก็ได้ให้มุมมองแล้วนะคะว่ามีหลากหลายแนวทางที่จะแก้ไขปัญหานะคะรวมไปถึงเรื่องของการดูแลสวัสดิการต่างๆเพื่อลดค่าใช้จ่ายของประชาชนด้วยนะคะมาถึงหนี้ของภาครัฐนะคะเราก็อาจจะเห็นหนี้สาธารณะขยับขึ้นเรื่อยๆมันยังไม่ชนเพดานเพราะเราขยายออกไปแล้วนะคะแต่ว่าในระดับปัจจุบันเนี่ยถือว่าสูงแล้วหรือยังอนาคตน่ากังวลใจไหมคะ
คือเราตั้งเพดานเอาไว้เนี่ยขณะนี้รู้สึกเราจะใกล้ๆจะชนเพดานเนี่ยนะ
ค่ะ
ถ้าถามว่าจะขึ้นไปสูงกว่านี้หรือไม่เนี่ย หลายๆประเทศอัตราสูงกว่านี้ก็มีนะ
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เราต้องถามตัวเองคืออย่างนี้คือการที่เราจะไปเพิ่มหนี้สาธารณะเนี่ย แล้วเอามากระตุ้นในการอุปโภคเอามาใช้อุดหนุนการอุปโภคบริโภคเนี่ย อันนี้มันเข้าท่าหรือเปล่า แม้แต่ในเรื่องของสมัยรัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะที่เอามาเนี่ยในเรื่องของโครงการอย่างเช่นคนละครึ่งเนี่ยนะ มากเกินไปก็ไม่ไหว เพราะว่าการอุปโภคบริโภคเนี่ยมันกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น นะ สิ่งที่เราจะต้องคิดคือว่าทำอย่างไรเนี่ยเราจะมีการสร้างความสามารถในการแข่งขันให้กับประเทศเกิดขึ้นในระยะยาว อันที่จริงเนี่ย โครงการ Digital Wallet ที่บอกว่าเดิมจะใช้เงิน 500,000 ล้านเนี่ย
ค่ะ
ถ้าให้ผมคิดเนี่ยนะฮะ ผมอาจจะออกมาอย่างนี้แทนว่า แทนที่จะใช้ 500,000 ล้านไปแจกเพื่ออุปโภคบริโภคเนี่ยนะ เราเอามาเนี่ยแบ่งออกเป็น5ก้อนก้อนละ100,000 ล้าน แล้วแจกลงไปเนี่ยในระดับท้องถิ่นเลยเป็นระดับอบต.หรือเทศบาลเนี่ยผมเข้าใจว่าอาจจะได้แห่งหนึ่งประมาณสัก13 ล้าน15 ล้าน18 ล้านอะไรทำนองเนี้ยนะ แล้วให้เขาไปคิดเอง ว่าแต่ละแห่งเนี่ย จะเอาเงินอันนี้ไปแล้วเนี่ยให้ไปประชุมนะฮะแล้วตัดสินตกลงกันเองเนี่ยแต่ห้ามเอาไปทำอะไรไม่เป็นเรื่องนะอย่างเช่นห้ามเอาไปทำไอ้เสาไฟกินรี
ค่ะ
อะไรแต่ต้องทำอะไรเนี่ยนะที่ออกมาแล้วเนี่ยเป็นลักษณะของการ สร้างความสามารถในการแข่งขันของชุมชนให้สูงขึ้นนะฮะคุณภาพสินค้าดีขึ้นต้นทุนในการ
ค่ะ
บริหารชีวิตประจำวันต่ำลงนะฮะความสะดวกสูงขึ้นนะฮะ แต่ละแห่งไม่ต่างมันอาจจะต่างกันนะบางแห่งก็เน้นในเรื่องของการบริหารน้ำดีต้องมีที่เก็บนะบางแห่งเน้นในเรื่องของการบริหารน้ำเสียนะฮะบางแห่งต้องการ ศูนย์ในการ ทำหีบห่อสินค้าโอท็อปทั้งหมดนี้ ถ้าเราบอกว่ามีโครงการและให้คุณไปคิดกันเองทำกันเองนะโดยอาจจะมีมหาวิทยาลัยท้องถิ่นเข้าไปร่วมนะฮะพวกนักเรียนอาชีวะเข้าไปเสริมเลยใช้แรงงานท้องถิ่นให้มากที่สุดวัสดุท้องถิ่นให้มากที่สุดการจ้างงานการสร้างก่อสร้างท้องถิ่นให้มากที่สุดเนี่ย แล้วในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยนะฮะ ทำตรงนี้นะ มาตลอด5ปี โอ้เงินจำนวนเท่ากันเนี่ยผมว่าท้องถิ่นเนี่ยเขาจะพลิกฟื้นในเรื่องของความสามารถในการแข่งขันเนี่ยซึ่งตรงกับสิ่งที่เขาอยากจะได้และจำเป็นต้องได้เนี่ยแล้วผมว่าต่อให้หนี้สาธารณะของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นเนี่ย มันก็ไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าหนี้เพิ่มความสามารถในการแข่งขันเราเพิ่ม เราจะไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะมีรายได้เพิ่มประชาชนมีรายได้เพิ่มรัฐบาลก็เก็บภาษีได้มากขึ้นแล้วก็มาชำระหนี้ได้ แต่ถ้าหนี้เพิ่มนะฮะ ความสามารถในการแข่งขันของเราเท่าเดิมเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
จะเอาเงินที่ไหนมาชำระหนี้